ค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสองคนก็สินำเรื่องราวของ
น้องอาอาย
น้องอาอายค่ะ กว่าน้องสิมีมื้อนี้สาวเนยอาอายสกุณาพรก้าวเข้ามาอยู่กับเสียงวิหกน้องผ่านอะไรมามากมายสาวเนย
ต้องบอกเลยว่า เฮาขอบอกตรงๆเลยเนาะ
อืม
มีดราม่าแต่ก้าวแรกจนฮอดซุมื้อนี้
อืม แม่น
เป็นหยังจั่งอยากยกดราม่ามาว่าตีก็คือแบบ เรื่องดีๆน้องก็เยอะแต่เรื่องดราม่าก็คือเป็นหยังจั่งผ่านมาได้ปานนี้
เออ คือ
เออ
เด็กน้อยวัยส่ำนี้ค่ะที่มาเว้าอยู่นี่คือเบิ่งความเก่งของน้องที่ก้าวข้ามเข้ามายืนอยู่จุดนี้ทุกมื้อนี้ได้บ่แม่นเรื่องง่าย
อืม แม่นค่ะของแบบ ค่ะของสองพ่อลูกนี่เนาะพ่อจ๋าลูกจ๋านี่ก็แบบ
อืม
เยอะแยะมากมายเฮานี่ก็ติดตามแต่มื้อที่น้องเข้ามาแต่ช่วงกลางปีพู้นเนาะ
ช่วงแรกเลยแม่น
แล้วจนฮอดซุมื้อเนี่ยอยู่ในเสียงวิหคนี่ทันพอครึ่งปีด้วยซ้ำ
อืม
เรื่องราวผ่านเข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะ
สำหรับน้องอาอายนะคะตั้งแต่ก้าวแรกตั้งแต่มือแรกที่บอสนก
อืม
ขี่รถเข้าไปรับน้องเลยค่ะพี่น้อง
แม่น
พอตลับเข้ามาก็เริ่มมีกระแสเริ่มมีดราม่าอ้าวสาวเนยมีอันใดแน่
อืม ก็มีเราก็จำบ่ได้หมดดอกเราสิเอาคร่าวๆดราม่าที่แบบว่า เรื่องที่มันแบบโอ้ผ่านมาได้จั่งใดอะ
อ่า
บ่ว่าสิเป็นเรื่องแบบเอาเด็กมาสร้างกระแสหรือเปล่าจั่งซั้นจั่งซี้นะคะว่าเออ
อืม เลียนแบบวงอื่นหรือเปล่า
แม่นค่ะเพราะว่าจะมีกระแสว่าแบบขอบ่ได้ว่าพาดพิงเนาะเพราะว่ามันมีสื่อออกมาอยู่แล้วว่าแบบ บอสนกพงศกรเลียนแบบบอสโจหรือเปล่า
อ่า
อันนี้เพิ่นได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าแบบเพิ่นก็เห็นบอสโจกับพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเป็นแบบ
อ่า
เป็นครูผู้หนึ่งซะเอาง่ายๆเนาะสำหรับสรุปจบดราม่านี้ก็โอ้ก็ถือว่าช่วงนั้นไลฟ์สดฟาดฟันกันซะเหลือเกินค่ะ
ค่ะ อ่า แล้วล่าสุดสำหรับเรื่องกระแสที่ว่าเอาน้องอาอายมาเปรียบเทียบกับพี่อุ๋งอิงล่าสุดพี่อุ๋งอิงเนี่ยโทรมาเครียดโทรมาคุยกับน้องและได้เจรจากันน่ารักมากสำหรับเรื่องสองเรื่องนี้นะคะ
เออ อืม ก็มีคือกัน ค่ะ ส่วนมากก็เป็นคนที่แบบบ่ค่อยที่จะไม่ชอบเราเท่าไหร่นะคะมาแล้วบ่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แบบเรื่องนี้บอกเลยว่า คนบ่รู้แต่ก็ยังเว้าว่าแบบน้องอาอายไม่ได้จนจริงๆบ่ได้จนอีหลีแบบทำท่าจนคือเห็นใส่ชุดดีๆอยู่เวลาไปนั่นไปนี่
อ่า บ้านกำลังมักใหญ่พะนะ
บ้านก็ลำบากใหญ่อันนั้นเป็นของพี่น้องเพิ่นค่ะบ่แม่นของเพิ่น
ค่ะ เนี่ยนี่อีก
เนาะสำหรับเรื่องนี้
เรื่องหนึ่งอีกแล้ว
เออบ่ว่าสิเป็นแบบพ่อแม่บ่อยู่นำแล้วแบบ
อืม
ถ้าเกิดน้องดังล่ะแล้วพ่อจะโผล่มาพ่อแม่โผล่มาบัดนี้พ่อแม่เพิ่นก็โผล่มาอีหลีแล้วก็มีดราม่าว่าแบบคันบ่ดังน่ะ
ค่ะ สิเห็นหน้าบ่
สิเห็นหน้าบ่
อ่า
แต่น้องก็ดีใจที่พ่อมาหาค่ะบ่แม่นว่าบ่ดีใจลูกน้อยก็อยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่คือกัน
ค่ะ ก็อยากเห็นตัวเนาะค่ะบางเทื่อพ่อแม่เพิ่นอาจสิมี
ค่ะ อืม
ภารกิจหรือว่าทำการทำงานดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องสาวเนยช่วงนี้ข้อยเข้าใจพ่อแม่เพิ่นอยู่เดะอ่า
แม่น ค่ะ บ่ว่าสิเป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้ศูนย์แรงสาวเนยศูนย์ศูนย์
ศูนย์แบบใด
ไปว่าบอสนกแบบมักหอมมักกอดลูกมันบ่เหมาะสม
อื กะคนเนาะ
เออ เรื่องนี้คนติดตามอีหลีสิรู้เนาะ
จะมันหาแต่แนวเว้า แม่นค่ะ
ว่ามันมีมาช่วงหนึ่ง
มีมาอีหลีพี่น้องว่าหอมเกินไปไหมจูบเกินไปไหมไม่ใช่ลูกแท้ๆมีมาอีหลีค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม เออ มีค่ะบ่ว่าจะเป็น เรื่องที่ว่าน้องใส่ส้นสูง
อา
ก็ว่าแบบเกินอายุเกินตัวน้องบ่
อา
ถ้าน้องล้มมาน้องเจ็บมาเป็นจั่งใดอันนี้ก็เป็นความมักความชอบของน้องอ๊ะอายเองนะคะบ่แม่นว่าไปบังคับน้องใส่เด้อค่ะ
ใครรับผิดชอบ ค่ะ ค่ะ
เรื่องการลงการเรียนอีกว่าน้องเซาเรียนว่าแบบอายุเท่านี้ควรที่จะเรียนไม่ควรที่จะมาแบบ
เอา
เต้นกินรำกินบ่เขาเอิ้น
อา ประมาณนั้น
แม่น
หลายเรื่องแล้วก็หาว่าบอสนกพงศกรใช้แรงงานเด็ก
หลายเรื่อง ใช้แรงงานเด็ก
อืมหลายเรื่องแรงสาวเนยข้อยจำบ่ได้เบิดดอก
เออเรื่องเงินเรื่องทองว่าเอาเงินลูกกันแน่ว่าแบบเอาลูกมาหากินโอ๊ยเยอะแยะพี่น้อง
อืม ล่าสุดก็เรื่องเงินนี่ล่ะ
แล้วส่วนมากก็เรื่องเงินนี่ล่ะ
แต่บอสนกเพิ่นก็ออกมาฟาดกลับเลย
ค่ะ
พอถูกใจแรงเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเงินน่ะเพิ่นเป็นผู้เก็บให้น้องอาอายเก็บเพื่อหยังเพื่อที่สิสร้างบ้านให้ลูกสาว
แม่ น อนาคตให้ลูก
เพื่ออนาคตของลูกวางโครงการวางอนาคตวางแผนชีวิตไว้หมดแล้วค่ะสำหรับบอสนกพงศกรค่ะ
นี่ล่ะก็สรุปจบดราม่าก็แบบบางอย่างเนาะบ่แม่นซุแนวดอกแต่ว่าก็อยากเว้าบัดนี้เรามาโง่ใส่ว่าแบบน้องน่ะ
อืม
คือผ่านมาได้ปานนี้ญ้อนหยังบัดนี้ญ้อนมีแบบพ่อนก
พ่อค่ะ
ค่ะ
พ่อนกพงศกรค่ะบ่ว่าน้องสิเจอกับอุปสรรคดราม่าอันใดพ่อนกเพิ่นสิพือปีกกางปีก่
ใช่ แม น
โอบกอดลูกสาวปกป้องลูกสาวเพิ่นตลอดผู้ใดเห็นผู้ใดที่เป็น FC จริงจะรู้ว่าบอสนกพงศกรฮักแพงอีหลีแล้วก็ปกป้องอีหลี
ปกป้องอาอายตลอดแล้วน้องก็อายุ11น้องก็
ตลอด อืม
พอสิรู้อยู่แต่ก็บ่ได้รู้ว่าแบบอิหยังคือดราม่าอิหยังมาว่าหลาจั่งซี้
อา
เด็กน้อยเนาะสมมุติมีคนมาว่าเขาบ่รู้เดะว่าแบบเราชังเขารักแบบคือว่าหล้า
แต่น้องอาอายขอบอกเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ
แต่น้องอาอายบ่แม่นจั่งซั้น
อาอายแล้วเพิ่นเล่นโซเชียลเป็นเด้สาวเนย
เพิ่นแยกแยะออก
แยกแยะออกพร้อมบางเทื่อ
ค่ะ
ชอบบรรยากาศที่เพิ่นไลฟ์สดกับพ่อเพิ่นเพิ่นสิอ่านคอมเมนต์แม่ๆน่ะแหมน่า
ค่ะแล้วก็บอกขอบคุณอะไรตลอด
รักๆเก่ง อาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจั่งซั้นจั่งซี้เป็นภาพที่น่ารักสำหรับน้องอายเก่งแรง
รู้จักข้ามคอมเมนต์ดราม่าพร้อม
อืมนี่ค่ะพี่น้องเขาเอิ้นว่าคนฉลาด
แล้วความแข็งแกร่งเนาะของน้อง
ความแข็งแกร่งแล้วก็ได้พ่อนกเพิ่นสอนมาดีเพิ่นสอนลูกทุกอย่าง
โอ้ แม่นคันแม่นสาวเนยนี่ตายแต่ดราม่าแรกแล้วพี่น้อง
<chuckles> ผ่านบ่ได้ปานนี้ดอกเจ้าเพิ่นว่า
<laughs> ผ่านมาบ่ได้ปานนี้ดอกแต่ดราม่าแรกแล้วเป็นประสาทแล้วแต่น้องก็ยังแบบคือว่าล่ะ
อืม
น้องมีความฝันที่ชัดเจน
เพิ่น อืม
น้องมีแบบ วางอนาคตที่ชัดเจนคือว่ามาอยู่ในเสียงวิหคเพื่อที่จะแบบมีเงินมีทองน่ะผู้ใดก็ต้องการเงินเนาะ
ค่ะ แม่น
แม่นเอาเงินเอาทองไปสร้างบ้านไปแบบอยากมีบ้านมีหยังให้ย่าอยู
เพื่ออยากให้ย่าให้ปู่อยู่ดีส่บายได้พ่อได้แม่อยู่ดีสบาย
แม่นค่ะ
นี่คือความฝันของอาอายเด็กน้อยวัย11ขวบที่ เดินมาสู่ฝันบนเวทีบนแคตวอล์กตรงนี้เออให้ว่าจั่งซั้นซะเนาะสาวเนย
ค่ะ ค่ะแล้วว่าด้วยเรื่องแบบนี้ดราม่ามันมีทุกวง
แม่น
แฮ่งมีคนรักเราหลายส่ำใดคนชัง
แฮ่งดังแฮ่งหลายเด้สาวเนยยิ่งกระแสศิลปินสังเกตเบิ่งได้ง่ายๆผู้ใดดังแฮ่งดราม่าสิหลาย
ค่ะ เออแม่น
อืม ถ้าเป็นคนที่ ฮักแพงอีหลีหรือเป็น FC ตัวจริงที่แบบติดตามตลอดนี่สิรู้เลยว่านั่นเป็นกระแสดราม่าที่สร้างขึ้นมานี่เป็นกระแสดราม่าที่ FC แฟนคลับเฮาฮู้เลยบางคน
บางคนค่ะบางคน FC ก็แบบปั่นเกินไปนะคะเป็น FC ที่แฝงตัวเข้ามาแต่ก็บ่ได้เป็น FC อีหลี
ค่ะ
แล้วบัดนี้แฮ่งมีดราม่ากระแสก็แฮ่งมาเนาะเฮ็ดให้น้องมีเงินมีทองตั่วบัดนี้
อ่า
เออมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกซุมื้อนี้โลก
โลก โซเชียลนี่ทำ
บันเทิงซุมื้อนี้ค่ะ
โซเชียลค่ะเสพให้เป็นค่ะเสพบางเทื่อก็ดังได้ชั่วข้ามคืน
แม่น แม่น
บางเทื่อก็ดับได้ชั่วข้ามคืนคือกันค่ะพี่น้องการเล่นโซเชียลนี่
ก็ดับได้ชั่วข้ามคืนคือกัน ญ้อน การพิมพ์การหยังผู้ลางคนพิมพ์แค่3-4บรรทัดก็ดับได้คนดังเนาะ
อ่า
ผู้ลางคนนี่คืออายเนี่ยเข้ามาแป๊บเดียวดังข้ามเดือนข้ามวัน
เท่าซุมื้อนี้
มันก็เท่าซุมื้อนี้
ต้องยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องแล้วก็ความดีความงามนั่นแหละค่ะพี่น้องพูดถึงโซเชียลก็ได้เนาะ
แม่นแต่คันน้องน่ะคันน้องบ่จนจริงหรือว่าบ่แม่นว่าน้องจนดอกคันน้องบ่แบบลำบากจริง
ค่ะ
คันน้องบ่สู้ชีวิตจริงน้องบ่สามารถอยู่ได้ฮอดซุมื้อนี้ดอกคันน้องแบบ
ค่ะ
เอาง่ายๆซะคันน้องเสแสร้งมายาเข้ามาซะ คันบอสนกแบบจัดฉากเข้ามา
อ่า
บ่อยู่ได้โดนปานนี้
สิจัดฉากหม้องใดซะเนยข้อยคืออยากรู้แท้ข้อยคือจั่ง
เออ แม่น
เราเห็นทุกอย่างเดะ
สิเอาน้องมาสร้างก็แบบเอาน้องมา
ก่อนหน้าที่สิไปรับน้องอายนี่เราก็เห็นแล้วความเป็นอยู่คือเพิ่นก็บ่ได้บอกโปรโมตว่ายากจนไม่มีที่อยู่อาศัยประมาณนั้นเพิ่นบ่ได้ว่าเลยเดะแค่ว่ามีบ้านก็เป็นบ้านพักบ้านญาติแล้วก็
ค่ะ เห็น แม่น อืม ใช
สู้ชีวิตกับย่าย่าหรือยาย
่ ย่า
ย่า สู้ชีวิตมาแต่ความฝันของเด็กผู้นั้นชอบร้องชอบรำ
แม่น
มีความฝันอยากเป็นศิลปินนักร้องแล้วก็เอาหยังก็ตู้ลำโพงน่ะอันหนึ่ง
ค่ะ มาร้อง
ค่ะพี่น้องหัดร้องหัดรำ
เพิ่น
นี่ความฝัน
เพิ่นบ่รู้ด้วยซ้ำว่าเอาน้องอายมาแล้วสิดัง
อืม
ไผสิไปรู้เนาะ
แม่นค่ะแค่ว่ามันเขาเอิ้นหยังเส้นไหมเส้นมีความผูกพันกันมาบุญมันดึงไปสัมพันธ์กันสาวเนยข้อยเชื่อ
เออ เออ แม่น เอา แม่น คันบ่ดังน่ะ คันบ่ดังสิมีคนมาว่าจั่งซี้อยู่ติว่าเอามาใช้แรงงานสิมีคนก็บ่มี
อืม ค่ะ
บัดนี้พอดังแล้วมีแต่คำเว้าเนาะคนเราเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติล่ะค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ
นี่แหละเนาะ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้บ่แม่นว่าเฮามาเฮ็ดข่าวดราม่าของน้องเด้ค่ะเฮามาเว้าถึงความสู้ชีวิตกับความเก่งของน้องที่สามารถผ่านพ้นอุปสรรคดราม่า
อืม เว้า อืม มาได้
ต่างๆมาได้
ขนาดนี้เออ
จนว่ามายืนหยัดมาเป็นอ๊ะอายสกุณาพรจนถึงทุกมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ